สวัสดีค่ะ เจี๊ยบตี๋ย์รถสวยค่ะ อยู่ที่สาขารังสิตคลอง2ธัญญะจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ MG3 เลยนะคะ 1.5x นะคะ เป็นตัวซันรูฟปี 2019 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าด้านหน้ารูปลักษณ์ของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับ MG3 ปี 19 คันนี้นะคะ เริ่มจากไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ให้แล้วนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตให้นะคะ สเกิร์ตคือให้รอบคันเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังนะคะ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ MG ติดอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะเป็นล้อ ขนาดขอบ 16 นิ้วนะคะ ล้อเดิมนะคะขอบ 16 ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตให้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถและมีไฟ เลี้ยวให้ด้วยนะคะ ด้านบนติดคิ้วกันสาดให้พร้อม ส่วนด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเป็นไฟ LED นะคะ เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ ติดสปอยเลอร์หลังให้ พร้อมไฟเบรก LED อยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะมีที่ปัดน้ำฝนนะคะให้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 3 จุดนะคะ พร้อมกล้อง เซ็นเซอร์ถอย 3 จุด พร้อมกล้องถอยหลังให้นะคะ ก็สเกิร์ต ด้านหลังแบบสวยมากๆ เดี๋ยวมาดูช่องสัมภาระกันนะคะ ช่องสัมภาระของ MG ก็สามารถเก็บของได้แล้วก็พับเบาะลงได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านในกันค่ะ ห้องโดยสารด้านในเนี่ยมองไปก็จะเป็นคอนโซลนะคะ สีดำตัดด้วยลายนะคะ เป็นลายเฉพาะ MG เลยนะคะ ส่วนเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายพิเศษเฉพาะ MG เขาเลยนะคะถัดลงมาที่เป็นจอคันนี้เป็นจอ DVD ให้นะคะ ก็ระบบแอร์ ให้พร้อมแล้วก็ระบบเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็น 4 สปีดนะคะสำหรับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน แต่ว่าจุดเด่นของ MG3 ก็คือมีสลูปให้ คันนี้พิเศษไมล์อยู่ที่ 26,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สลูปด้านบนกัน อันนี้ก็จะเปิดออกก่อนแล้วก็จะมีปุ่มเปิด ถ้าเราอยาก open เราก็เปิดนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะ เขาเรียกว่าให้แนวแบบ มีอากาศเข้ามานะคะสำหรับใครที่อยากแบบ open เปิดปิดก็ MG คันนี้พิเศษก็คือเป็นรถนะคะปี 2019 ซึ่งใหม่มากๆ และที่สำคัญนะคะไมล์อยู่ที่ 26,000 กิโลเท่านั้น ราคาขายนะคะอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะเฮียตีใจดีนะคะ ผ่อนค่างวดปกติอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ วันนี้นะคะคุณลูกค้านะคะ รับสิทธิ์ไม่ติดเครดิต ออกรถฟรีดาวน์นะคะเฮียตีใจดีจ่ายค่างวดให้นะคะ ปีนี้นั่นหมายถึงว่าปีหน้าคุณลูกค้าค่อยผ่อนนะคะ อยู่ที่ 8,500 บาท จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินนะคะเดี๋ยวลืมให้ดูห้องเครื่องยนต์ MG เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปุ่มเปิดจะอยู่ฝั่งซ้าย รถของเรานะคะมีการรับประกันนะคะว่าไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำ ไม่ตัดต่อมานะคะ ให้ดูสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ 112 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมัน E85 นะคะ ฉะนั้นประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องยนต์ยังดูสะอาดและใหม่อยู่ รอยน็อตนะคะ รอยตะเข็บยังเดิมๆ สภาพนี้ยังดูไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ นอกจากนี้เรายังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ ระบบเกียร์เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะคะ หรือจะเป็นนะคะฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปีนะคะ ลูกค้าเดินทางไปไหนนะคะ ก็อุ่นใจนะคะ 77 จังหวัดไปยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย 5 ข้อนะคะ สุดคุ้มรับประกันที่ตี๋รถสวยจองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ได้โปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ